แต่ว่าบริษัทเริ๊กหนึ่งคนที่จะมาทําที่นี่หนึ่งคุณไม่จะเป็นต้องลงทุนสินค้าคือไม่ต้องซื้อสินค้าไปกองไว้ที่บ้านหลักห้าร้อยชิ้นพันชิ้นไม่ต้องเพราะที่นี่ไม่มีตัวแทนโอเคที่นี้ไม่มีตัวแทนทีนี้นะใครก็ตามที่อยากจะทําธุรกิจนะใครก็ตามที่อยากจะทําธุรกิจอยากจะมีะไรายได้ แค่มี ID ดีในดอปปิสก็สามารถสร้างรายได้ได้แล้วนะจำไว้นะเพื่อนแค่มี ID ก็สามารถสร้างรายได้ได้แล้วโดยที่เราอยู่ที่ไหนก็สามารถทําได้จะนอนอยู่บนที่นอนก็ทําได้จะขี้อยู่ก็ทําได้จะกินเหล้าอยู่กับเพื่อนก็ทําได้จะอยู่ที่ทํางานก็ทําได้นะพักเบรกก็ทําได้ คือคุณอยู่ที่ไหนคุณก็ทำได้คุณแค่มีมือถือหนึ่ง